ไอ้เหี้ยนั่นยืนตรงหน้าต่างมันเอาจังวะ นั่นไง
You will be detected if you remain in this area. You have been spotted.
เหี้ยดาวไม่ตาย
You have entered an enemy-controlled area.
ได้ตรงไหนพี่
Leave now. You have been spotted by hostiles.
อี
Fall back.
อีสแตร์ตัวสุดท้าย
Op four, last stop standing.
ได้เลยพี่
ดูกล้องให้หน่อยสิ
โอเคโอเค
ว่าอีสแตร์เขายัง
อยู่ตรงไหนอีท ข้างนอกเหรอ
ก็บอกว่าอีทเออ
Op four eliminated. Mission successful.
โอ้ยเกือบเอ็ด ถ้ามีห้าคนนี่เอ็ดไปแล้ว เสียดายอ่ะไม่ได้อัดวิดีโอไว้เฮ้ยอัดไปแค่ตอนช่วงหลังเมื่อกี้ลืม
มีนอมแมดนะ อยู่หน้าต่างติดไซส์เลย
กูลืมแฮตอันหนึ่งว่ะ
ซี ซี ที วี เกิน มีโดนอยู่ ไซส์เก่าเรานะ เจ็ดเคเถื่อนสัตว์
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
ใครยิงกูเนี่ย
ความเขินมาจากไหนเอ๊ะ
โอ้ไม่ไหวว่ะ
อ่ะ
โอ้โหก็เล็งรอเลย
นี่พี่แกเขาเดินตามเลยอ่ะอะไรวะเนี่ย เขาไม่สแกนแล้วเขาเดินตาม
Op four located a bomb. Protect it.
เฮียเขาไม่สแกนอ่ะไม่สแกนก็ไม่รู้มันรู้แม่งเดินตามรอยตีนไอ้เฮีย สุดว่ะสุดรุ่น
คือแบบ
ผมว่าอยู่เนี่ย เสียงใกล้ๆอะพี่ น่าน่าน่า
แท็กหน่อยแท็กหน่อย แท็กหน่อย
เอาเลยเอาเลยพี่ออกเลยอยู่นั้นแล้วพี่อยู่นั้นเลย อีกตัวนึงไปไปนี่อีกตัวนี้อยู่นี่ห้องปิดห้องปิด
One op four remaining.
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกระสุนหมดไอ้เอ็ดว่ะ
ตายอยู่
เอ็ดป่ะ
ตายอยู่ ไม่แน่ใจเว้ย
ดี
เอ็ดเอ็ดเอ็ด ไอ้เหี้ยกระสุนหมดไม่ใช่อะไรเมื่อกี้กระ
ตัว สามตัว
เหี้ยวิ่งตาม
แผนพี่แผนเอ้ยยังไม่ยัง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  สองตัวที่ยัง
อ้อมได้อ้อมได้เร็วมันไม่ได้สนใจอยู่แล้วมึงไปตรงที่มันเจาะข้างหลังอ่ะ
มัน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 สนใจนะมันมันนี่นะมันนี่นะ
One friendly operator remaining.
ไปแล้ว
มันมันอยู่ สวยสวยสวยใจเย็น
Op four, last stop standing.
พี่พี่ใจเย็นมันเล็งพี่อยู่มันเล็งพี่อยู่ใจเย็นใจเย็น ออกไปแล้ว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 
Other one is
มาแล้ว
ออกไปแล้วออกไปแล้ว สวย
Op four eliminated.
เฮีย
Mission success.
ตึงที่ผาย
แล้วมันอยู่ L
I'm at uh hallway nine.
Op four, last stop standing.
โอ้โหติดเอเชียบ
เหลือบานเริ่ม
Op four eliminated.
เสียว
Mission successful.
เป็นไรพี่
One friendly remaining.
คนลายสายซ้อน พี่สองตัว
Op four, last stop standing. Defuser in place.
โอ้โห
Defuser located. Protect the bomb. Disable the defuser.
อะไรของมัน
Friendly, disable the defuser.
<laughs> เจอ จานบิน
ไม่หรอกไม่คอนหรอกพี่ ขอคอมคอมสองกลับมาเล่น ขาดอีกสามตา
โอ้โหกี่คนมาน่ะ โอ้โหเฮีย
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
Op four, last operator standing.
โอ้ไอ้ เหี้ย <laughs> โคตรเยอะ โคตรเยอะพูดเลยนอนอยู่นิกนอนอยู่นอนอยู่
โอ้
Friendly, last operator.
มันนอนเนียนดู
Op four, last operator standing.
เอาเอาไปเพื่อนเอาไปเอาไปเอาไป
มันมีกล้อง
แถว
Op four. A bomb has been located by Op four.
ตัวตายพี่
ไม่เห็นนะ
เมื่อกี้ขี้อ่ะ
ว่าโดนมาเช็คไซส์เอ ไม่ไซส์บี
เชื่อตายครับ สมัยตายครับ
Four, last operator standing.
ครับ
What?
ยอมให้เธอเป็นไมควีน
ได้อยู่นะพี่
เอ้าไอ้เหี้ยสะบัดเข้าหัวโดนเฉย What
เฮ้ยเฮ้ย
ว่า
ตู้เปิดไว้อะตรงนี้
ตู้ไหน
นี่ไงตรงนั้น
มันน่าจะไว้รันเอาปะ
ใช่แล้วเรายิง
ตรงไหนพี่
ทิชันตายทิชันเดด
ไปก็ได้ กาลีจ้า ยิงให้หน่อย
You have located a bomb.
Bandit. Alibi top eight.
ไม่ติดทริก ไม่ได้เด็ด
บักตาย เยี่ยเปลี่ยนแม็กอยู่ไอ้สัตว์เอ้ย มีหญิงนะ
Watch the cam. Ro-
โอ้ยเยอะเยอะว่ะ
หญิงขึ้นมาแอล
ป๊อปท็อกซิกครับป๊อปท็อกซิกครับป๊อปท็อกซิกครับ
อะไร แม่เรียกอะไรครับ
โอ้โห โอ้ my god
ดีแล้ว
เรียบแล้วเรียบแล้ว
Op four has located a bomb. You have entered an enemy controlled area. Leave now. Your location has been compromised.
อะไร
ได้ยินเสียงมันโหดเลยโดนลงไป
You will be detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles. Fall back.
ตีกูไปแล้ว
You have entered an enemy controlled area. Leave now. Your location has been compromised.
โอ้
ข้างบนข้างบนเร็ว
โอ้
You have entered an enemy controlled area. Leave now. Your location has been compromised.
ๆเข้าไปแล้วเห รอ
defuse drop นะ defuse drop ไม่ไม่ไม่กลัวไปปาด
ทำไมตามกูไปไม่มีอ่ะ
โอ้โห
อยู่ใน site defuse drop อยู่ข้างนอกนะ
You will be detected if you remain in this area.
Blitz twenty-five speed. Very low.
พี่โมบลิกเหลือยี่สิบห้า
นี่ไงล่ะ
Or last stop standing.
ตายแล้วโมลิก
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
ตายแล้วมันโดนระเบิดไง
Take it easy, take it easy. Last one is
You will be detected if you remain in this area.
Yeah, coming, coming, coming.
นี่ไงตายแล้ว
Friendly victorious.
เอ้าตายสองเจอ nade เข้าไปดิ
Op four, last operator standing.
มีใคร
อยู่บนหอคอยใหญ่หอคอยใหญ่
เบย
มีครับพี่
ครับ
ฟังซื้อคุยโยก่อน
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
ไอ้มา
ตัวละคร
อะไร
You have located bomb.
พี่มีสองตัวข้างล่าง
นี่ไม่ชอบ
โอ้โหไม่ตายนิ้วไม่ตายนิ้วตายพี่บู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 อ่า อะไรตาย พี่พี่แฟนอะไรพี่
Four last op.
เฮ้ยใคร
ไม่โหดแต่พอตัว
Defuser is online and active.
ผมคิดว่าไอโคมันอยู่ไหนละ
อยู่ห้องไอ้นี่แน่เลย
โอ เค
Op four eliminated.
โอ้สวยปะได้ได้คลิปจบพอดีเลยเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้
ค่าหนึ่งแล้วก็ไปปิดเกม จบ เอ็ม วี พี ด้วย
โอ้
ไอ้เป้อะไรนี่
โอ้
<laughs>
ทำไมฝั่งนู้นแรกๆมาโคตรโหดเลยเนี่ย
เรา